โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับอามาเรียบร้อยแล้วครับที่เขาจะมาทำอาหารทะเลสดๆมาให้เราได้รับประทานกันครับฮิวกิไก่
ヒオウギ貝。
ฮิวกิไก่
ヒオウギ貝。これから焼かせてもらいますね。
หอย เป็นหอยชนิดหนึ่งครับที่ทางอามะเนี่ยได้ลงไปเก็บมาครับ นี่คือสดมากๆครับดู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  โอ้ อันนี้ไม่ได้โหดร้ายรุนแรงอะไรนะครับคือเป็นวิธีการแล้วก็วิถีชีวิตที่เขาดำเนินกันมาอย่างช้านานครับคือตั้งแต่อดีตเนี่ยเขาก็รับประทานกันแบบนี้ครับคนเราเนาะมนุษย์เราก็ยังไม่ได้มีวิวัฒนาการทางอาหารเยอะมากไม่รู้จะทำยังไงดีจะคลุกยังไงดีจะปรุงยังไงดีก็ง่ายๆครับเก็บของสดๆจากทะเลครับขึ้นมาจุดไฟเผาปิ้งให้สุกแค่นั้นครับจบเลยแล้วก็รับประทานครับนี่คือการรับประทานอาหารทะเลที่สดแล้วก็เพียวที่สุดเลยครับบริสุทธิ์ที่สุดเลยเราจะได้รสชาติของอาหารทะเลอย่างเต็มที่ที่สุดครับ โหสุดยอด โอ้นี่นี่นี่เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วคือใช้เวลาไม่นานนะครับนี่คือแป๊บเดียวจริงๆครับแล้วนี่ครับคือหอยเนี่ยเขาก็มีน้ำไหลออกมาเรื่อยๆครับหลังจากที่เราเททิ้งเนี่ยคือมันเป็นน้ำที่ไว้หล่อเลี้ยงเขาจริงๆมันโชว์ให้เห็นถึงความความสดเลยครับ อ่าร้อนอามาร้อนครับ มาแล้วครับเมนูแรกครับเป็นหอยครับ นี่เลยนี่เลย นี่เลยโอ้โห หอมมาก อิทาดากิมัส เฮ้ย หืมหอยหวานมากครับแล้วก็มีความเค็มของน้ำทะเลน้ำที่ออกมาจากหอยเนี่ยคือคือน้ำทะเลเลยครับ มันเป็นรสชาติทะเลเลยบวกกับความหวานของหอยแล้วเนี่ยบอกได้คำเดียวว่า โอชิ ผมต้องบอกเลยว่าเหมือนเรามา รับประทานอาหารกับ บ้านของผู้ใหญ่ครับคือเขาจะแบบดูแล take care เราเต็มที่มากๆวัตถุดิบที่เขาจับมาก็สดๆนำมาปิ้งให้เราทานเตรียมทุกอย่างให้เราเลยมีข้าวครับอันนี้คือข้าวนะครับลืมบอกไป โงกุล ไม่ใช่โกหัง โกหัง
はい、ご飯、ひじき、ひじき、
โกหังโกหังเนี่ยแปลว่าข้าวนะครับ
ひじきライス。
โกหังเนี่ยแปลว่าข้าวแล้วก็ตักขึ้นมาทีละนิดครับ จะได้ร้อนๆอยู่นะครับตลอดเวลา
サザエ、
ซาได
サザエ、
ซาซาเอะ
うん、サザエ。
ซาซาเอะหอยซาซาเอะครับ เหมือนหอยสังเนาะ ใช่ไหมคล้ายๆหอยสัง หอยตัวที่สองครับ หอยซาซาเอะครับ เขาบอกว่าเป็นญาติกับหอยสังครับ นี่ว่าหอยซาซาเอะ นี่ นี่ครับ ออกมาแล้ว นี่ คือกลิ่นทะเลเนี่ยดีมากครับ ใครชอบอาหารทะเลนี่คือ ผมบอกเลยว่าสุด อาจิ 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 นี่คือปลาอาจินะครับ ปลาอาจิต้องสังเกตดีๆครับว่าเหมือนปลาอะไรครับ ปลาทูครับ ใช่ครับ คือเป็นสายพันธุ์เดียวกันนี่คือญาติกันเหมือนกัน หอมแล้วก็ร้อนอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะเขาจุดไฟไว้ อืม อิเซเอบิ อืม อิเซเอบิ สดมากครับ ครับผมตอนนี้เราก็เมื่อกี้คุยกับอามะซังเพลินครับทำให้ปลาอาจิของเราเนี่ย อ พอเราคุยกันนานๆแล้วทำอาหารไปด้วยหรือว่าใช้ไฟแบบนี้มันกะยากครับ ปลาอาจจะไหม้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า มันมัวแต่โม้กันแบบนี้ใช่ไหมครับ ไฮ้ ปลาอาจิไหม้ อาจจะไหม้ได้ ส่วนกุ้งเนี่ยผมบอกเลยผมเป็นของโปรดมาก I love ebi I I I love ebi ไม่ใช่จะถ่ายรูป I love ebi อ่ะ โออิชิให้โอเคถ่ายรูปก็ได้ ครับผม โหหอมมากอะ กุ้งหอมมาก อู้ อาวาบิ เป่าฮื้อโหนี่โหนี่เอาอีกแล้ว สนุกเขาเฉย <laughs> คือสดมาก นี่เป็นเป่าฮื้อที่เพิ่งเก็บขึ้นมาแล้วก็ นำมาย่างเลย ยัง เต้นอยู่เลยครับ เนี่ยครับ คืออะไรที่เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟให้เราทานครับ คือมาเรื่อยๆครับ หอยเสร็จก็มีปลามาเนี่ยครับ ปลาจีพอสุกแล้วก็ขึ้นมา อะไรอย่างนี้กุ้งเนี่ยครับ กุ้งอิเซเอบิเสร็จแล้วเขาก็ ขึ้นมาแกะให้นะครับ เราก็ทานไปเรื่อยๆครับ คือการดูแลของอามาซังนี่คือสุดยอดมาก นี่นี่เขาแกะให้ดูเลย อืม อร่อย ปลาอร่อยมาก อืม โอ้ เตรียมรับของรางวัลครับ เตรียมรับเลย อาม่าเดี๋ยวอาม่ายื่นมา อาม่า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  อาม่า แหมรู้เข้าใจมุกกันมุกนี่ฮามุกนี่ฮา อ๋อจัดใส่จานให้ โอ้อาริกาโตโกไซมัส อิเซเอบิ นี่โอ้โหอยากให้คุณผู้ชมดูก่อนครับ คือเจ๋งจริงครับ นี่ นี่ อื้อหือ
美味しいですか？
โอชิ
美味しい、美味しい。
โอชิอื้อหือหวานมากดีครับสุโกยสุโกยสุโกยโอชิ
美味しい、美味しい。
เนี่ยผมบอกเลยนะว่าคนที่ชอบกินกุ้ง อันนี้คือแบบสุดโหดมากคือแบบโหดจริงๆรสชาติเขาคือแบบสดกรอบเนื้อแน่นและหวานแบบฉ่ำเลยครับฉ่ำแบบโอชิสดสดนำมาปิ้งนำมาย่างเสิร์ฟกินแค่นี้ครับ simple basic สุดๆแต่บอกเลยว่ารสชาติเนี่ยไม่รู้จะบรรยายยังไงคือมันสุดๆจริงๆครับอาบาโลนมาแล้วครับหรือว่าบิมาเรียบร้อยแล้วโอ้โหเขาให้มาทั้งตัวเลยครับตัวใหญ่ๆเน้นๆสดๆเลยนี่ครับโอ้โหผมบอกแล้วครับว่า Trip มิเอะ Trip นี้ครับคือ Trip กินจริงๆครับแล้วกินแบบแหลกลานเลยกินทุกแบบทุกสไตล์ไม่ว่าจะเป็นขนมเนื้อซีฟู้ดแล้วก็มีทั้งร้านอาหารแล้วก็มีแบบชาวบ้านแบบนี้คือครบครันเรื่องกินจริงๆบอกแล้วว่ามิเอะนี่คือครบเครื่องครับเรื่องกินไม่ต้องห่วงถ้าใครมาคราวหน้าครับแนะนำเลยว่าต้องแวะมาที่อามาซังแห่งนี้ครับให้เขาได้ take care เราครับให้เขาได้ทำอาหารให้เราทานบอกเลยว่าอร่อยมากๆครับอามาซังครับ
はい。
ありがとうございます
はい、ありがとうございます。
ございます
美味しかったですか？あ、アワビ食べないの？
おいしいおいしいおいしい
アワビ。
いいいいいおいしいおいしいขอปิดท้ายการกินตอนนี้ไม่ใช่วันนี้นะครับตอนนี้ด้วยเป่าฮื้อครับชิ้นโตๆเลย
ได้เวลาร่วมสนุกลุ้นของรางวัลฟรีถึงหน้าบ้านกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่าอาชีพนักดำน้ำหญิงที่เราพาไปรู้จักกันในวันนี้มีชื่อว่าอะไร ระหว่าง ที เอฟ หนึ่ง อามาซัง หรือ ที เอฟ สอง มิเอซัง ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงท่านละหนึ่งครั้ง ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน สาม รางวัล รับไปเลย หมวกเท่ๆจากทางรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ ติดตามกติกาและรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ในสัปดาห์หน้าเรายังคงพาทุกคนไปรู้จักมิเอะให้มากขึ้นกว่าที่เคยนะครับเผื่อใครวางแผนการเที่ยวเอาไว้เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นอย่างน้อยคุณจะได้มีตัวเลือกสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับและสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราขอขอบคุณครีมกันแดด V Skin Care Silky Mood Multi Protection Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก มิเอะ Prefecture World Pro Travel ร้านทองแท้ออโรรายาสตรีฟอร่า The First Tour and Travel และทุกๆสถานที่ที่เราไปในวันนี้ด้วยนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกนะครับสวัสดีครับ ใครที่คิดถึงญี่ปุ่นบ้างเร่เข้ามาครับ ถึงเวลาไปเที่ยวมิเอะกับ The First Ultimate กันแล้วครับ กินหรูอยู่สบายจัดเต็มของดีของญี่ปุ่นแบบทุกมื้อ แช่ออนเซ็นไข่มุกมิกิโมโตะแห่งเดียวในโลก เที่ยวฟาร์มผลไม้เด็ดกินสดๆจากต้นอย่างจุใจ ออกเดินทางวันที่ สามสิบ ตุลาคม ถึง สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า จำนวน หก วัน สี่ คืน ราคา เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท พิเศษเฉพาะแฟนรายการ ราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท จำนวน สามสิบ ท่านเท่านั้น โทร ศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม หก
และตอนนี้ครับเราก็จะล่องเรือไปเรื่อยๆครับบริเวณนี้เรียกว่าเกาะคาชิโกะจิมะเรียกได้ว่าเป็นขุมทรัพย์ทางทัศนียภาพเลยก็ว่าได้ครับดูครับว่าสวยงามมากๆ
ด้านหลังของเราเนี้ยเป็นสถานที่จัดประชุม
ครับ
จี เจ็ด เมื่ออาปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา